หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่องการกินเจ เทศแก่ท่านพระอาจารย์อุ่น ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของท่าน คนเรามันไม่ได้วิเศษเพราะการกินผักกินเนื้อนะ แต่มันวิเศษด้วยการกิน เพราะการพินิจพิจารณาโดยแยบคาย อันผักหญ้า เนื้อนั้นมันไม่ได้รู้เรื่องดี เรื่องชั่ว เหมือนคนเรา จิตเราดอก พระธรรมคำสอนแง่หนักเบาต่างหาก ที่เรานำมาพินิจพิจารณา แล้วนำมาสอนตนจะทำให้เราดีขึ้นได้ เรื่องกินอยู่หลับนอน อะไรอะไร พระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงบัญญัติไว้หมดแล้ว ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรกับกินเจ ไม่กินเจ กินเนื้อ ไม่กินผัก กินแต่ผัก ไม่กินเนื้อ อันไหนกินได้ ฉันได้ ท่านก็บัญญัติไว้หมดแล้ว ถ้าท่านคิดว่าการกินแต่ผักทำให้ท่านเลิศเลอ เป็นผู้วิเศษขึ้นมาได้ อันนี้ผมก็สุดปัญญาที่จะสอนท่าน ถ้าการกินแต่ผักอย่างท่านว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ สิ้นกิเลส จบพรหมจรรย์ได้ มนุษย์ไม่ได้สิ้นกิเลสหรอก วัวควายเป็นต้นนั่นแหละ มันจะสิ้นก่อน เพราะมันไม่ได้กินเนื้อ มันกินแต่ผักแต่หญ้า เต็มปากเต็มพุง มันกินแต่ผักแต่หญ้า ทำไมลูกมัน ถึงเต็มท้องไร่ทุ่งนา ถ้าการกินแบบท่านว่าเป็นของเลิศ วัวควายมันเลิศก่อนแล้ว เพราะมันเกิดมา มันก็กินแล้ว โดยไม่ต้องมีใครคอยสอน ถึงท่านกินยังไง มันก็ไม่เท่าวัวเท่าควายกินหรอก เพราะวัวควายมันปฏิเสธเนื้อโดยประการทั้งปวง กินแต่ผักแต่หญ้า ถ้าจะกินเจ ฉันเจ กินผักไม่กินเนื้อ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่การไปหาตำหนิคนโน้น คนนี้ว่ากินเนื้อเป็นเปรต เป็นผี มันไม่สมควร แล้วก็มาหลงตน ยกยอตน ว่าเป็นผู้ประเสริฐกว่าคนอื่นเขา ท่านดูใจของท่านเองก็ได้นี่ ว่ามันประเสริฐตรงไหนหรือยัง ถ้ายังไม่ประเสริฐ ให้รีบแก้ ราคะ โทสะ โมหะ ที่เผาหัวอยู่นั่นละ่ะ มันเป็นสิ่งที่ท่านต้องแก้เสียโดยเร็วพลัน ไม่ใช่วันๆ เที่ยวแต่ชวนหาคนมากินผัก ไอ้ผักนั้นผมก็กิน คนเรามันประเสริฐเลิศได้ด้วยความประพฤติ ไม่ใช่เพราะการกิน ส่วนเรื่องการกินเป็นเรื่องรองๆ อย่าเอามาเป็นเรื่องเอก ท่านจะกินก็กินเถอะเจ ผักของท่านนั้นผมไม่เอาด้วยหรอก เมื่อท่านพูดจบลงคณะญาติโยมที่มาด้วยเงียบกริบ มองตากันปลิบๆไม่มีใครกล้าพูดกล้าแสดงอะไรอีกบางคนคงรู้สึกว่าเหมือนฟ้ามันผ่าลงที่กบาลฤดูแล้งบางคน ก็คงจะเห็นเหตุผลที่ท่านแสดงอย่างคมคายแต่สำหรับบางคนที่จิตใจไม่ยอมรับความจริง ก็ถือว่าเป็นกรรมของสัตว์ไป เรื่องหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสอนเรื่องการกินเจนี้ ท่านเทศสอนแก่พระอาจารย์อุ่นธรรมทโร เป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ และเป็นผู้ที่ฉันเจโดยตลอดซึ่งเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปแม้ในประวัติของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตก็มีกล่าวถึงว่าหลวงปู่ล่าธุดงค์ไปพักกับพระอาจารย์อุ่นธรรมทโรที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแล้วพระอาจารย์อุ่นธรรมทโรบอกว่าให้หลวงปู่ล่าฉันอะไรก็ได้ แล้วแต่บิณฑบาตมาได้ ไม่จำเป็นต้องฉันเจตามท่าน หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเทศเรื่องนี้สอนแก่พระอาจารย์อุ่นธรรมทโร ในระยะที่หลวงปู่มั่นยังจำพรรษาอยู่ณวัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนปีพ.ศ. 2483 โดยท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์หลวงปู่จูมพันธุโลได้ให้พระอาจารย์อุ่นธรรมทโร ขึ้นไปเชียงใหม่เพื่ออาราธนาหลวงปู่มั่นให้กลับมาภาคอีสานแต่ก็ไม่เป็นผลครั้งนั้นพระอาจารย์อุ่นธรรมทโรไปเล่าเรื่องฉันเจ ให้หลวงปู่มั่นฟังจนเป็นเหตุให้หมู่คณะทะเลาะแตกแยกกันหลวงปู่มั่นบอกว่า พระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ทะเลาะกันเพราะเรื่องกินเรื่องขี้ดอก อะไรพวกเราจะมาทะเลาะกันเพราะเรื่องพันนี้ ถึงกินเจตลอดชีวิตแต่ไม่ทำทานไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนา ก็อย่าหวังรอดจากนรก หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่เมตตากรุณาสั่งสอนไว้ว่าการเจริญสติบำเพ็ญภาวนาเท่านั้นถึงจะบรรลุพระอรหันต์ได้การตัดกิเลสตัณหาต้องใช้พระกรรมฐานเท่านั้น พระกรรมฐานมีให้เลือกตั้ง40กอง ในอดีตมีคนเคยชวนหลวงปู่ ฉันเจ ฝ่ายหลวงปู่ท่านตอบว่า ถ้ากินเจมันประเสริฐเป็นบุญใหญ่นักวัวควายก็คงเป็นพระอรหันต์หมดแล้วคนเราจะกินอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่ากิเลสตัณหาตัดได้หรือเปล่าแล้วการกินเจก็ไม่ได้ช่วยให้กิเลสตัณหาลดลงแต่ถ้าจะกินเพื่อสุขภาพแล้วก็ อนุโมทนา แต่การกินเจไม่ช่วยให้พ้นนรกได้หรอกคนกินเจลงนรกก็เยอะแยะเพราะกิเลสตัณหายังเต็มหัวมันอยู่ ท่านดูใจของท่านเองก็ได้นี่ ว่ามันประเสริฐตรงไหนหรือยัง ถ้ายังไม่ประเสริฐให้รีบแก้ ราคะ โทสะโมหะที่เผาหัวอยู่นั่นล่ะ มันเป็นสิ่งที่ท่านต้องแก้เสียโดยเร็วพลันไม่ใช่วันๆเที่ยวแต่ชวนหาคนมากินผัก คนเรามันประเสริฐเลิศได้ด้วยความประพฤติมิใช่เพราะการกินถึงกินเจตลอดชีวิตแต่ท่านไม่ทำทานไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนา ก็กินเจเสียเปล่าหาประโยชน์มิได้แล้วยังไม่ช่วยให้ตัวเอง พ้นจากขุมนรก ในสมัยพุทธกาลพระเทวทัตตั้งตัวเองเป็นศาสดาแล้วตั้งโกหัญญกรรม5ประการคือ 1. ให้อยู่ในเสนาสนะป่าตลอดชีวิตห้ามตั้งวัด ห้ามเข้าเมือง 2. ให้ถือบิณฑบาตตลอดชีวิตอาหารที่มีคนมาถวายหลังบิณฑบาต ให้เททิ้งหมด 3. ให้ทรงผ้าบังสุกุล คือผ้าที่เขาทิ้งแล้วและผ้าเนื้อเลวตลอดชีวิตผ้าเนื้อดีเผาทิ้งให้หมด 4. ให้อยู่โคนต้นไม้ห้ามนอนตลอดชีวิต 5. ให้งดฉันมังสาหารคือห้ามกินเนื้อตลอดชีวิต พระพุทธองค์บรมศาสดาไม่ทรงอนุญาตตรัสว่า ไม่ควรควรให้ปฏิบัติได้ตามศรัทธา ด้วยทรงเห็นว่า ยากแก่การปฏิบัติเป็นการเกินพอดีไม่เป็นทางสายกลางพระเทวทัตจึงโจทโทษพระบรมศาสดาประกาศว่าคำสอนของตนประเสริฐกว่า คนที่มีปัญญาบารมีน้อยหลงเชื่อย่อมทำตนเข้าเป็นสาวกครั้นพระเทวทัตได้ภิกษุยอมเข้าเป็นบริษัทของตนแล้ว ก็พยายามทำสังฆเภทตั้งตัวเป็นศาสดาเสียเองแล้วท้ายที่สุดพระเทวทัตก็โดนธรณีสูบไม่อยู่ที่อเวจีมหานรก มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า นัตถิปาปังอกุพโต แปลได้ความว่า บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ การกินผักอาจจะต้องฆ่าสัตว์ทางอ้อมไปด้วยเช่นกัน เพราะต้องไถดิน ใส่ปุ๋ย ใช้ยากำจัดแมลง อาจทำให้แมลงต่างๆ ไส้เดือนตายได้ ถ้าแบบนี้บาปก็คงไม่ต้องทำสัมมาอาชีพกันเลย หลวงปู่แหวนท่านบอกว่า ไอ้วัวควายมันกินหญ้าอยู่ตั้งนาน ไม่เห็นเป็นพระอรหันต์สักตัว